ชายชราผู้ดูยากจน เดินเข้าธนาคารด้วยเสื้อผ้าเก่าขาด แต่กลับถูกผู้จัดการหัวเราะเยาะต่อหน้าทุกคน ทว่า เพียงคำเดียวที่เขาพูดออกมา กลับทำให้ทั้งธนาคารเงียบสนิท และเปลี่ยนชีวิตของทุกคนในห้องนั้น ไปตลอดกาล ฝนโปรยปรายลงมาอย่างหนัก หน้าธนาคารกลางเมืองเต็มไปด้วยผู้คนที่เร่งรีบหลบฝน ประตูอัตโนมัติเปิดออก ชายชราผมขาวในเสื้อเก่าขาดเข้ามาช้าๆ รองเท้าหนังที่ขาดตรงปลายเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ผู้คนภายในธนาคารหันมามอง บางคนแอบหัวเราะ บางคนย่นจมูกด้วยความรังเกียจ ชายชรามองรอบๆอย่างสงบ สายตาของเขาไม่แสดงความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความนิ่งลึกที่ยากจะคาดเดา เขาเดินไปที่เคาน์เตอร์ หญิงพนักงานรีบพูดเสียงเย็น คุณลุงมาผิดที่หรือเปล่าคะที่นี่เป็นธนาคารไม่ใช่ที่ขอทาน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ชายหนุ่มในชุดสูทหรูเดินออกมา ป้ายชื่อบนอกเสื้อเขาเขียนว่า ผู้จัดการธนาคาร ขอโทษนะครับคุณลุง เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน วันนี้ธนาคารมีลูกค้าระดับสูงเท่านั้นนะครับ ชายชราหยุดนิ่ง ฝ่ามือที่สั่นจากความเย็นกำเสาะไม้เท้าแน่นขึ้น สายตาของเขามองตรงไปที่ผู้จัดการ เงียบนานจนทั้งห้องรู้สึกอึดอัด ผู้จัดการเริ่มขมวดคิ้ว มีธุระอะไรหรือเปล่าครับถ้าไม่มี ชายชราพูดเพียงประโยคเดียว เสียงทุ้มต่ำแต่ชัดเจน บัญชีหมายเลขศูนย์ถึงหนึ่งถึงเก้าถึงแปดถึงสามถึงเจ็ดถึงห้าขอถอนทั้งหมด เสียงพูดจบ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ ผู้จัดการชะงัก สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากเย้ยหยันเป็นซีดเผือดในพริบตา เขารีบเดินไปตรวจสอบข้อมูลในคอมพิวเตอร์ แสงหน้าจอส่องกระทบดวงตาที่สั่นไหวของเขา ชื่อเจ้าของบัญชีตรงหน้า คือชื่อของชายชราที่เพิ่งพูดเมื่อครู่ ยอดเงินในบัญชี มากกว่าหลายร้อยล้านบาท ทุกคนในห้องนิ่งงัน แม้แต่เสียงฝนข้างนอกดูเหมือนจะเงียบลงในชั่วขณะนั้น ชายชรายืนตรง ยิ้มบางๆ แววตาเต็มไปด้วยความสงบที่เหนือกว่าความร่ำรวยใดๆ ผู้จัดการค่อยๆก้มหน้า เสียงเขาแผ่วเบา ขออภัยครับ ท่านผู้ถือบัญชี ชายชราเพียงยกมือขึ้นเล็กน้อย สายตาของเขาเยือกเย็นและนิ่ง ธนาคารทั้งแห่ง เหมือนหยุดหายใจในวินาทีนั้นเมื่อประตูธนาคารปิดลง ความเงียบยังคงปกคลุมอยู่ทั่วห้องโถง ผู้จัดการยืนอยู่ตรงเดิม มือทั้งสองกำแน่น เหงื่อเย็นซึมออกมาตามขมับ เขาหันไปมองจอคอมพิวเตอร์อีกครั้ง ชื่อของชายชรานั้นยังคงปรากฏอยู่ พร้อมยอดเงินจำนวนมหาศาลที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ชายคนนั้น เขาเป็นใครกันแน่ เสียงกระซิบจากพนักงานคนหนึ่งดังขึ้นเบาๆ แต่ไม่มีใครตอบได้ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะคาดเดา ภาพชายชราก้าวออกจากธนาคารในความสงบ กลับฝังแน่นอยู่ในใจของทุกคน เขาไม่ได้ทิ้งไว้แค่ความประหลาดใจ แต่ยังทิ้งร่องรอยของศักดิ์ศรีที่แท้จริง ผู้จัดการถอนหายใจหนัก เขารู้ดีว่าเงินมากมายในธนาคารแห่งนี้ ไม่อาจแลกได้กับคำพูดเพียงประโยคเดียวของชายชรา ขณะนั้นเอง พนักงานอีกคนเดินเข้ามาพร้อมซองเอกสารสีน้ำตาล ผู้จัดการครับ ชายชราคนนั้นฝากสิ่งนี้ไว้ก่อนจะออกไป มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อรับซองมา ด้านหน้ามีเพียงตัวหนังสือสั้นๆเขียนด้วยลายมือเก่า ถึงผู้ที่ดูถูกคนอื่นเพราะสิ่งที่ตาเห็น หัวใจของผู้จัดการเต้นแรง เขาค่อยๆเปิดซองออก ภายในมีแค่กระดาษแผ่นเดียว เป็นใบโฉนดที่ดินขนาดใหญ่ และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ นี่คือที่ดินที่ธนาคารของเธอเคยปฏิเสธไม่ให้ฉันกู้ เพราะมองว่าฉันจนเกินไป วันนี้ฉันกลับมาด้วยเหตุผลเดียว เพื่อให้เธอเข้าใจว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดจากราคาของเสื้อผ้า แต่วัดจากความซื่อสัตย์ของจิตใจ ผู้จัดการยืนนิ่ง เสียงในหัวเงียบงัน จดหมายนั้นเหมือนกระจก สะท้อนภาพของตนเองในวันที่หลงลืมความเป็นมนุษย์ และในขณะนั้นเอง เสียงไม้เท้าที่กระทบพื้นจากนอกรถยนต์หรูสีดำ ดังขึ้นอีกครั้งในระยะไกล ชายชราขึ้นรถคันนั้นอย่างสงบ ก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปช้าๆ ปล่อยให้ธนาคารทั้งแห่ง เต็มไปด้วยความเงียบที่ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ย รถยนต์สีดำคันนั้นเคลื่อนตัวออกจากหน้าอาคารธนาคาร ทิ้งร่องรอยของน้ำฝนที่กระเด็นขึ้นเป็นเส้นยาวบนพื้นถนน ภายในรถ ชายชรานั่งพิงเบาะอย่างสงบ แววตาเต็มไปด้วยความคิดลึกซึ้ง ริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆที่ปนเศร้า เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้คนเดินผ่านไปมา แต่ละคนต่างแบกรอยกังวล และความเร่งรีบไว้บนใบหน้า เสียงวิทยุในรถเปิดเบาๆ ผู้ประกาศข่าวพูดถึงภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ เสียงนั้นเหมือนไกลออกไปทุกขณะ ชายชราเอื้อมมือไปหยิบกล่องไม้เล็กๆจากกระเป๋าเก่า เปิดออกช้าๆ ภายในมีรูปถ่ายเก่าขาวดำ เป็นรูปของชายหนุ่มในชุดคนงาน ยืนอยู่หน้าบ้านไม้โทรมๆ ในอ้อมแขนของเขามีเด็กหญิงตัวเล็กที่กำลังยิ้มกว้าง แววตาของชายชราอ่อนลง เขาแตะนิ้วเบาๆที่มุมรูป แล้วพูดกับตัวเองเสียงเบา พ่อทำได้แล้วลูก พ่อไม่ต้องการเงินพ่อแค่ต้องการให้คนรู้ว่าความดีไม่เคยแพ้ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนรูป แต่เขารีบเช็ดออกด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ในขณะเดียวกัน ภายในธนาคารยังคงวุ่นวายด้วยความตื่นตระหนก ผู้จัดการสั่งให้ตรวจสอบข้อมูลของชายชรา เอกสารทุกแผ่นถูกเปิดอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่พบทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ไม่มีข้อมูลส่วนตัวในระบบ ไม่มีประวัติการติดต่อ ไม่มีที่อยู่ มีเพียงชื่อเดียวและบัญชีเดียว บัญชีที่เปิดมากว่า ยี่สิบ ปี และไม่เคยมีการถอนแม้แต่ครั้งเดียว หญิงพนักงานตัวสั่น เธอพูดเสียงเบา ท่านเหมือน คนที่ไม่ต้องการให้ใครจำได้ ผู้จัดการเงียบ ในหัวของเขายังคงได้ยินเสียงชายชรา คนที่จนที่สุด คือคนที่ไม่มีเมตตา เขาหันไปมองโต๊ะของตัวเอง ในถ้วยกาแฟเย็นชืดนั้น มีเงาหน้าของเขาสะท้อนกลับมา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเหนื่อย และความละอาย ข้างนอกธนาคาร เมฆฝนค่อยๆแยกออก แสงแดดตกกระทบกระจกใส เหมือนแสงแห่งการตื่นรู้ และในใจของผู้จัดการ บางสิ่งได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ผู้จัดการธนาคารยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ มองภาพตัวเองสะท้อนกลับ ภาพของชายหนุ่มที่เคยเชิดหน้า ตอนนี้กลับดูเหมือนคนที่ไม่รู้จักตัวเองอีกต่อไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นบนโต๊ะ เขาหยิบขึ้นมาช้าๆ ปลายสายเป็นเสียงของพนักงานฝ่ายบริหาร คุณได้รับคำร้องขอโอนเงินบริจาคจากบัญชีของชายชราคนนั้นครับ ยอดทั้งหมดโอนไปยังมูลนิธิ เด็กกำพร้าเรียบร้อยแล้ว ผู้จัดการเงียบ ปล่อยให้เสียงในสายขาดหายไปเอง เขามองออกไปยังถนน เห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนขายดอกไม้ เสื้อผ้าเปียกฝนแต่ใบหน้ายังยิ้ม หัวใจของเขาเต้นแรง ราวกับได้เห็นภาพของชายชราในดวงตาเด็กคนนั้น เขารีบเดินออกจากธนาคาร ฝนเริ่มตกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้หลบ หยาดฝนเย็นเฉียบตกกระทบใบหน้า แต่ความรู้สึกภายในกลับอบอุ่นอย่างประหลาด เขาเดินไปหาเด็กชาย ยื่นมือรับดอกไม้หนึ่งดอก และยื่นธนบัตรให้ ไม่ต้องทอนนะลูกเก็บไว้ใช้เถอะ เด็กชายเงยหน้ามอง ยิ้มกว้างเต็มตา ขอบคุณครับลุง เสียงนั้นใสและจริงใจ ผู้จัดการรู้สึกเหมือนบางสิ่งภายในใจได้คลายออก เขากลับไปที่ธนาคาร แต่ก้าวเดินของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภายในห้องทำงาน เขานั่งลงเปิดคอมพิวเตอร์ มองรายชื่อพนักงานและลูกค้าที่เคยปฏิเสธ ทีละชื่อทีละเรื่อง เขาเริ่มเขียนข้อความขอโทษ เพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่า ความร่ำรวยไม่ได้อยู่ในบัญชีธนาคาร แต่มันอยู่ในหัวใจที่รู้จักเห็นคุณค่าของคนอื่น นอกหน้าต่าง เมฆฝนค่อยๆสลาย แสงแดดยามเย็นทอดผ่านม่านกระจก และบนโต๊ะของเขา มีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนๆบนฝากล่องมีเพียงข้อความสลักไว้เบาๆสำหรับผู้ที่เรียนรู้ว่าความเมตตาคือทรัพย์แท้ของชีวิตผู้จัดการยิ้มน้ำตาไหลเงียบๆในแสงอ่อนของยามเย็นนั้นหัวใจของเขาได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว ชายผู้จัดการยังคงคุกเข่าอยู่หน้ารูปชายชราเสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบา ในดวงตายังคงมีน้ำตาแต่กลับแฝงด้วยความสว่างบางอย่างหญิงชรายืนมองอยู่เงียบๆก่อนจะเดินไปหยิบสมุดเล่มหนึ่งจากชั้นไม้เก่านี่คือสมุดที่ท่านเขียนไว้ก่อนจากไปค่ะเธอยื่นสมุดให้เขาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยหน้าปกเป็นหนังเก่าแต่ตัวอักษรที่จารึกไว้ยังคงชัดบันทึกของผู้เชื่อในความเมตตาผู้จัดการเปิดสมุดออกกระดาษแต่ละแผ่นเต็มไปด้วยลายมือที่คดเคี้ยวเขาเริ่มอ่านช้าๆครั้งหนึ่งฉันเคยถูกปฏิเสธเพียงเพราะเสื้อผ้าที่สกปรกแต่วันนั้นทำให้ฉันเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้โหดร้ายมันแค่ลืมมองสิ่งดีในหัวใจของคนอื่นฉันจึงตั้งใจว่าจะสร้างที่แห่งหนึ่งเพื่อให้เด็กทุกคนรู้ว่า เขามีคุณค่าแม้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวมือของผู้จัดการสั่น เขาอ่านต่อไปทีละบรรทัดทุกคำเหมือนแสงที่ค่อยๆละลายความมืดในใจเขาหญิงชราเอ่ยเบาๆท่านมักจะพูดว่าคนเราทุกคนมีธนาคารของหัวใจ บางคนมีเงินมากแต่ไม่มีเมตตาในบัญชีเลยผู้จัดการเงยหน้าขึ้นแววตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากความละอายกลายเป็นความตั้งใจ ผมอยากช่วยมูลนิธินี้ครับเสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่นหญิงชรายิ้มถ้าท่านได้ยินคงดีใจมากค่ะท่านเคยบอกไว้ว่าสักวันคนที่เคยหลงทางจะกลับมาเติมเต็มผู้จัดการมองไปรอบห้องภาพเด็กๆในกรอบรูปยิ้มแย้มแสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างไม้ตกกระทบภาพชายชราในกรอบทองเขายกมือขึ้นแตะที่กรอบเบาๆผมจะไม่ลืมอีกแล้วครับหญิงชราพยักหน้าก่อนจะพาเขาเดินออกไปนอกบ้านสนามหญ้าเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆเด็กหญิงตัวเล็กวิ่งเข้ามาหายื่นดอกมะลิขาวหนึ่งดอกให้เขาลุงเอาดอกไม้ใหม่ค่ะมันหอมมากเลยผู้จัดการยิ้มรับดอกไม้นั้นไว้ในมือกลิ่นหอมจางๆแทรกซึมเข้าไปในใจเขาเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าแสงอาทิตย์กำลังส่องผ่านหมู่เมฆเหมือนรอยยิ้มของใครบางคนที่มองลงมาในใจเขาเอ่ยขึ้นเงียบๆท่านครับผมจะสืบต่อสิ่งที่ท่านเริ่มไว้ผมจะทำให้โลกนี้อบอุ่นขึ้นอีกนิดหนึ่งและในยามนั้นเองสายลมแผ่วเบาพัดผ่านดอกมะลิในมือของเขาไหวเบาๆราวกับชายชราผู้มีเมตตา ยังคงอยู่ตรงนั้น ไม่เคยจากไปเลยเวลาผ่านไปหลายปีมูลนิธิบ้านแห่งความเมตตาได้เติบโตขึ้นอย่างเงียบงามเสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังก้องทุกเช้ากลิ่นดอกมะลิยังคงหอมอ่อนๆลอยตามลมเหมือนวันเก่าชายที่ทุกคนเรียกว่าลุงมะลิยังคงมาทุกวัน รดน้ำต้นไม้ สอนหนังสือ เล่านิทานให้เด็กๆฟังก่อนนอน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นใคร ไม่มีใครถาม เพราะทุกคนรู้เพียงว่า หัวใจของเขาอบอุ่นที่สุดในมูลนิธิแห่งนี้ เช้าวันหนึ่ง ลุงมะลิเดินมาช้ากว่าปกติ ใบหน้าดูอ่อนแรง แต่รอยยิ้มยังคงเดิม เขาวางถังน้ำลงข้างต้นมะลิใหญ่กลางลาน มือสั่นเล็กน้อยเมื่อจับสายยางรดน้ำ เด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามากอด ลุงมะลิวันนี้หนูช่วยรดน้ำได้ไหม เขายิ้ม ได้สิลูกแต่ต้องรดด้วยใจที่อ่อนโยนนะ เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ รดน้ำอย่างตั้งใจ หยดน้ำกระทบกลีบมะลิเป็นประกายแสง วันนั้นท้องฟ้าโปร่ง แต่มีลมอุ่นพัดแรงกว่าทุกวัน กลีบดอกมะลิปลิวว่อนทั่วลาน เหมือนกำลังเต้นรำ ลุงมะลินั่งลงใต้ต้นมะลิ มองดูเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ เขายกมือขึ้นแตะที่หน้าอก หัวใจเต้นช้าลงแต่สงบ ภาพในใจเขาเริ่มชัดเจนขึ้น ชายชราที่เขาเคยดูถูกในวันนั้น รอยยิ้มของท่านยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ เจ้าทำได้ดีแล้ว เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าความร่ำรวยแท้จริงคืออะไร ริมฝีปากของเขาคลี่ยิ้ม สายลมพัดกลีบมะลิหล่นลงบนไหล่ เด็กๆวิ่งมาหา แต่พบว่าลุงมะลิหลับตาอย่างสงบ มือยังวางบนดินข้างรากต้นมะลิที่เขาปลูกเอง หญิงชรารีบเข้ามา เธอยกมือไหว้อย่างเงียบงัน น้ำตาไหลรินด้วยทั้งความเศร้าและความอิ่มใจ หลายวันต่อมา มีพิธีเล็กๆที่ลานมะลิกลางมูลนิธิ ไม่มีเครื่องประดับไม่มีเสียงไวโอลิน มีเพียงเสียงเด็กๆร้องเพลงที่ลุงมะลิชอบ เมื่อเธอมีเมตตาโลกก็ยิ้มให้เธอ ใต้ต้นมะลินั้น หญิงชราได้ฝังกล่องไม้เล็กๆใบเดิม และบนป้ายไม้ใหม่ เธอเขียนด้วยมือของตัวเองว่า ที่นี่คือที่พักของคนที่เข้าใจคำว่าเมตตา กลิ่นมะลิหอมฟุ้งทั่วลาน ลมอ่อนพัดผ่าน และในเสียงหัวเราะของเด็กๆวันนั้น ทุกคนรู้สึกได้ว่า ลุงมะลิยังคงอยู่ที่นี่เสมอ ในทุกดอกมะลิที่ผลิบาน และในทุกหัวใจที่เรียนรู้จะเห็นคุณค่าของผู้อื่น รุ่งเช้าวันใหม่ ท้องฟ้าโปร่งใส กลิ่นมะลิหอมอ่อนลอยมาตามลม เสียงนกร้องรับแสงแรกของวัน หญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้ามูลนิธิ ถือถ้วยชาอุ่นในมือ เธอมองเด็กๆวิ่งเล่น หัวใจรู้สึกเบาสบายอย่างประหลาด ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่งกายเรียบร้อยใบหน้าคุ้นตา เขายกมือไหว้หญิงชราอย่างนอบน้อม ยายจำผมได้ไหมครับ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น หญิงชราหยีตา พิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มออกมา อ๋อ เธอคือผู้จัดการธนาคารคนนั้นสินะ ชายคนนั้นพยักหน้า แววตาเขาสั่นไหว ครับยาย ผมยังจำวันนั้นได้ดี วันที่ผมพูดผิดกับชายชราคนนั้น และวันนั้นก็เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล หญิงชราวางถ้วยชา มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน แล้วตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างล่ะลูก ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก ผมลาออกจากธนาคารแล้วครับ ตอนนี้ผมเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ชื่อว่าบ้านแห่งหัวใจ เพราะผมอยากทำในสิ่งที่ชายคนนั้นเคยสอน หญิงชรายิ้ม น้ำตาไหลออกมาอย่างช้าๆ ดีแล้วลูก ดีมากเลย เขาคงดีใจถ้าได้ยินเรื่องนี้ ชายคนนั้นยกมือไหว้อีกครั้ง ผมมาที่นี่ เพื่อขอขมา และอยากขอบคุณในนามของเขา ที่ทำให้ผมรู้ว่า คนเรามีค่ามากกว่าสิ่งที่ตาเห็น เสียงลมพัดผ่านต้นมะลิ กลีบดอกขาวปลิวลงมาช้าๆ หนึ่งกลีบตกลงบนไหล่ของชายคนนั้น หญิงชรามองภาพนั้น แล้วพูดเบาๆ เขารับคำขอขมาของเธอแล้ว และเขายิ้มอยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านใบไม้ ราวกับมีเงารอยยิ้มแผ่วเบาอยู่ในแสงนั้น เขายกมือขึ้นพนม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้อภัย หญิงชราพยักหน้า จำไว้นะลูก ความผิดพลาดในอดีต มีไว้เพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนมากขึ้น เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วมาอีกครั้ง ชายคนนั้นมองไปรอบๆ เห็นรอยยิ้มของเด็กทุกคน เห็นดอกมะลิที่บานสะพรั่งทั่วลาน ในแววตาของเขา มีทั้งความสำนึก และความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน หญิงชรามองภาพนั้น แล้วพูดเบาๆกับสายลม ท่านค่ะ ชายหนุ่มคนนั้น ได้เรียนรู้บทเรียนของหัวใจแล้ว กลีบมะลิปลิววนอยู่กลางอากาศ และในแสงเช้านั้น ดูราวกับชายชรา ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยนเหมือนเดิม